โอ้โหเลย
อร่อย
ดีดีอันเนี้ย
ลืมใส่อะไรหรือเปล่า
แต่ว่าทุกคนให้กี่คะแนนเอาเต็มห้า ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ LOoktan นะ เราจะมาพาไปกินร้านมาเลนะ เพิ่งเปิดใหม่เลย เราโพสต์ใน Facebook ว่าเราต้องการเพื่อนมาช่วยกินแล้วก็อยู่ในคลิปวิดีโอของเรา ชวนไปชวนมาเนี่ยก็ได้ เก้า คน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เหลือ เจ็ด คน เพราะว่า หนึ่ง คนมาจากเวลลิงตันไม่ได้ฝนฟ้าพายุเข้าอะนะเขาก็เลย cancel แล้วก็อีกคนหนึ่งเพื่อนเขามีธุระด่วนก็เลยจะต้องไปทำงานหมายถึงว่าเตรียมงานแทนเพื่อนพรุ่งนี้ เราก็เหลือ เจ็ด คนนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ร้านมาเลมันเป็นยังไงนะ วันนี้ไป ชมหน้าผู้ร่วมวงการ อันนี้คืออะไรเบอร์สองหกคืออะไรวะ
สองหกนี่อะไร tea special คืออะไร
มีสามอ๋อมีโอน่ากินนะ มีสาม layer
น่าลองน่าลอง
เออ M F สองหก ร้านไหนคือชาชัก milk tea ธรรมดาปะ แล้วมันต่างกันยังไง สวัสดีค่ะ คุณมาสายทำไมคุณมาสายคะเขาสัมภาษณ์
ไปขายของมา
ไปขายของมา
ไปไปไปขายของมาเอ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 าเค้กไปให้ลูกค้าใช่ป่ะไอชิฟฟ่อนเค้กไปให้เขาแล้วได้อะไรกลับมารู้ป่ะคะ
ได้อะไรมาคะ
อ่าขนมจีนน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยเอามาแบ่งเพื่อนหรือเปล่า
อยู่ในรถ
เอามาแบ่งเพื่อนหรือเปล่า
คนลูกค้าจ่ายตังค์แล้วก็เอากับข้าวลูกค้ากลับบ้าน
ฉายาเพื่อนดิฉันนะคะยูริพายขายทุกอย่าง
ขายไม่พอกลับบ้านด้วย
เอากลับบ้าน ได้ของกลับบ้านด้วย
เขาถามกินไหมกิน
เอาอะไรเพิ่มมาได้สั่งพร้อมน้ำ
เอาอะไรดีอ่ะไม่รู้อะสั่งอะไรไป
แต่แต่แต่เมื่อกี้คือเยอะมากเลยเดี๋ยวก็สั่งเพิ่มก็ได้
โอเคเดี๋ยวรอก่อน
เต็มโต๊ะค่ะ
มีรับซาไหม
รักเรียบร้อย เอาไปพี่รุดบอกว่าเอาไป ไปเสริมเมนูไป
แล้วก็กินอยู่คนเดียวนะ
ค่ะ คือมาช้าต้องรับภาระทุกอย่าง
จานนี้เป็นเต้าหู้ทอด คุณกิ๊กกับคุณพลอยเข้ามาถึงก่อน เขาก็จัดของว่างมาก่อนเลย ที่นี่เขาจะมีใบสั่งอาหารนะ เราก็ใส่รหัสอาหารลงไป เสร็จแล้วก็กดกริ่ง เขาก็จะมารับออเดอร์ของเรา
แกทำไมมันไม่แบบเป็นภูเขาวะ
ไม่พอคุณป้านี้ถือมาก็คือทลายลงมาแล้ว
เขาสอง
อันนี้น่าจะของพี่พี่นุช
ของพี่นุช
เป๊ปซี่ special ใช่
มาลอง
เขาสั่งเขาเอาไปเสิร์ฟ
โอวัลตินไม่ภูเขาไฟนะคะ เอ้ยไมโลไมโลโอวัลตินเหมือนกันปะ
เออร้านมันกว้างมันใหญ่โต
ไมโลลองชิมดิจืดไหม
แต่ผู้หญิงน้องผู้หญิงคนผมหยิกนะอยู่วันนี้ฉันจำได้ เหรอ
ก็โอเคนะไม่หวานได้ได้ได้อยู่เข้มข้นอยู่แก
เป็นสุข
อ่ะให้เห็นชัดๆภูเขาไฟ
แต่ว่าไม่ภูเขาไฟทำไมทำไม
ทำไมไม่ภูเขาต้องไป
มันหล่นลงไปใช่ไหม
ต้องไปเทรนเมืองไทย
มันต้องไปเทรนที่เมืองไทย เฮ้ยมันใช่ไหม
ไม่เราสั่งโอวัลตินมาต่างหากแล้วแบบเดี๋ยวฉันจะขอทำ
ใช่ไหมเธอ
แล้วคนไงต่อ
ลอง
เฮ้ยนี่ไงเธอมาแล้ว
เหมือนกัน
อ๋อนี่ไง อันนี้เหมือนในภาพอันนี้ไม่เหมือนทำไมมาแฉะ
เอ๊ะตกลงตกลงเราเราจะชิมชาก่อนหรือว่าอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ชิมชาก่อนค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือชาชักชาชัก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
อันนี้คือชาชักเป็นแบบร้อน
นี่ชื่ออะไร ชาชัก
ใช่เดี๋ยวจะชิมด้วย ดื่มมาเลยแล้วกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะให้เห็นชัดๆก่อน
ชาชักชาชักแบบร้อน
อ๋อโอเคโอเค
อู้กลิ่นดี เฮ้ยดีเอเชียมาก
มันมีความเป็นเอเชียแบบ
มันมีความเป็นเอเชียสูงมาก อันนี้อะไรคะให้ฉันชิมเหรอคะ
ไม่ค่ะทำ
น้ำมะพร้าว
คอนเทนต์
เราจะชิมไม่ได้ เราต้องให้ให้ให้คนเขาให้คนสั่งชิมนะคะ เอาไปพร้อมใหม่ค่ะ
อ่ะไปพร้อมใหม่ด้วยอ่ะ
อ่ะ
ต้องร่วมมือกัน มันเงียบค่ะ
น้ำมะพร้าวปั่น
อืม
ทำหน้าแบบ
มันไม่เหมือนมะมันไม่เหมือนน้ำมะพร้าวที่เมืองไทยอ่ะมันมะพร้าวกะทิกล่องอ่ะ
เหมือนกะทิ
กะทิกล่อง
อ๋อ มันเป็นกะทิเหรอกะทิปั่น
เออมันเป็นกะทิกล่อง
มันกลายเป็นกะทิกล่อง
แต่อร่อยต้องยกนิ้วให้เลยครับ นิ้วโป้ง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 
ไม่ดีสิ
ดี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 
เห็นไหม
มันหอมอร่อยนะคะ มันเป็นชาชักเย็นนะ
มันจะเหมือนถ่ายทำหนังอ่ะเหมือนพวกถ่ายทำหนังที่แบบ
อร่อย มันอร่อย
ได้
อยากได้เปลี่ยว นะคะ
เป็นไงคะ
ก็กระเจี๊ยบอะค่ะ
ก็กระเจี๊ยบเธอมัน มันออกออกจีนปะ
ครั้งแรกเพิ่งเคยกินไม่เคย
ไม่เคยกินกระเจี๊ยบเลยเหรอ กระเจี๊ยบเคยกินไหม ไม่เคยกินกระเจี๊ยบไปอีก
น่าจะไม่เคยนะ
น้ำพริกกะปิค่ะไม่เคยเหรอ
ไม่รู้ว่าตอนกินอ่ะเป็นกระเจี๊ยบ
ใช่ไหม
อาจจะเคยกินไปแล้ว
เอออาจจะไม่รู้จักมั้ง จะออกแนวดูโง่ๆเนาะไม่รู้จักกระเจี๊ยบ อาจจะไม่ได้จริงก็
เอ้ยน้ำเธอมาแล้วเธอต้องชิมน้ำนะ
ชิมแล้ว
เป็นไงอร่อยไหม
ชอบไหม
มันคือถั่วแดงเหรอ
มันคือน้ำถั่วแดง กินได้ไหมเพราะว่าบางคนถ้าไม่ชอบถั่วกินไม่ได้
ตอบไม่ทันคำถามไหนดี
เอาโหยิงคำถาม
หวานหวานหน่อยแต่อร่อยอยู่
หวานหวาน ชิมสักนิดได้ไหมคะที่ฉันอยากชิม
อ่ะ
โอ้โห
อ่ะชิมชิมค่ะ
ช่วยกันทำงานมาก
อันนี้มันเป็น อืมเดี๋ยวก่อนนะให้ดูเต็มเต็มแก้วก่อน
เทลบอกอาจจะมาคนเดียวเพราะว่า
เป็นไง ก็ถั่วแดงอ่ะ
นี่ก็ถั่วแดงนะแต่ก็คือ นิวซีแลนด์มันไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ก็ถือว่าโอเค
อร่อยอยู่
เอออาจจะกลายเป็นร้านประจำได้เพราะร้านนี้มีน้ำปั่นว่ะเอ้ยมีน้ำปั่นว่ะนิวซีแลนด์ที่มีน้ำปั่นทุกคนรู้ไหมนิวซีแลนด์ที่มีน้ำปั่นยกเว้นสตาร์บัค
มาแล้ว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 
โอ้มาแล้ว
อันนี้ของที่พี่นุชเมนูพี่นุช
เขาให้ชิมนี่มะพร้าวปั่นเมื่อกี้ไม่รู้เขาเชื่ออะไรหรือเปล่าว่าอร่อยแต่เขาบอกว่ามันเหมือนในน้ำน้ำกะทิปั่น
ข้าวกะทิ
เออโอเคนะ เออได้อยู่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 แก
กะทิปั่น
กะทิปั่นได้อยู่
อยากมาแล้ว ค่ะ
น้ำมือเลยค่ะอันหนึ่ง เขาหั่นแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นสังขยานะเหมือนไทยหรือเปล่าชิมซิ
อร่อยอยู่นะ
อร่อยอร่อยแก
อืมอร่อย
ดี อันนี้ดี
โรตีสังขยา
เราที่สังขยา
จานนี้อร่อยมาก โรตีคือแบบมันดีมากก็เขาทำสดเมื่อกี้นะ แล้วก็ไอตัวพริกเนี่ยซัมบาลของเขาเนี่ยโอ้ยดีมันค่อนข้างเผ็ดมีรสชาติเข้มข้นดีเลย
อันนี้เป็นเฮ้ยอันนี้นาซีโกเรงป่ะ
อันนี้ มีโกเลง
มีโกเรงเอานาซีคือข้าวนะนาซีคือข้าว
นาสีข้าว เป็นมีมีโกเลง
มีโกเรงนะชิมมีโกเรงนะ ชิมชิม
ต้องมีพริกนิดนึง
อืม
เพราะว่าเขาผัด
พริกป่นพริกป่นคนไทยต้องมีพริกป่น
เนาะ เขาผัดมาแบบว่า
เออเขาอาจจะทำเป็นแบบเหมือนอาหารแคนทีนอะน่าจะ
เฮ้ยแต่โอเคนะ
แต่อร่อยอยู่
อร่อยอยู่แต่ว่า
อ๋ออร่อยอร่อยถ้าถ้ามีพริกเนี่ยดีมากเลย
บอกพริกป่นพริกป่น
เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมมะนาว
เออลืมบีบเอานี่ไง
นี่ไงมะนาว
ไม่เอาละพอ
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่มีใครกินมะนาวเลย
ไม่มีใครกินมะนาว อันนี้เราชิมข้าวมันไก่นะเริ่มมันเศษซากแล้วเพราะว่า <laughs> เราแบ่งทีละนิดเฮ้ยแกอย่าไปดูเศษซาก
ให้ให้ดูหน่อย
<laughs> ชิมชิม
ไม่ไม่มี
อืม
โอ้
รสชาติเป็นไงคะ
เจอจะข้าวแฝงกรุบกับมีความกรุบกับตอนหลัง
รีวิวโหดมากเลย
อร่อยมากถ้าข้าวไม่ดิบ แต่นี่คือข้าวดิบนะคะ
ว่าของ
<laughs> รีบรีบเชฟรีบไปหน่อยนะ
มันอร่อยรสชาติดีปรุงดีดิบ
รสชาติดีแต่ว่า ข้าวดิบ ดูจานนะคะ
ไม่เป็นจานไงมันเป็นถ้วย
แต่ละคนจานแบบ
และดูจานคุณพี่นุชนะคะเรียบร้อยกินเรียบร้อย
โลโก้มันเป็นที่มันเป็นเค้ก
นี่ก็เพิ่งเปิดยังไม่ได้ถึงอาทิตย์ดีเลยนะ อาหารมาเนี่ยถ้าเราสั่งไม่ได้แชร์กันเนี่ย คนสุดท้ายก็คือนั่งร้องไห้แน่นอน คือมาแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างนานเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮดฟิตหัวปลาหม้อปลาหัวปลาอบหม้อดิน
ข้าวยังหุงไม่สุก ข้าวเปล่ายังไม่ได้
โอ้ มันเป็นหัวปลาเหรอ
ใช่ มันเป็นหัวปลา
ทำไมเหมือนหางล่ะนี่คือหัวเหรอไหนหัวคะไหนตา
นี่ไงฟันปลาใช่ไหมอันนี้
เหมือนแกงเป็น ใหญ่อยู่นะ
หม้อร้อนใช่ไหมยังไงเราใช้มือไม้
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ชิมนี้ก่อน
อ่ะหัวปลา
ชิมน้ำก่อน
ชิมน้ำก่อน
อันนี้คือเดียวกัน
ไม่รู้ว่ารสชาติมันมันคือแกงอะไรอ่ะ
มันเหมือนจะเผ็ดก็ไม่เผ็ด
มันคือต้มหัวปลา
มันคือต้มหัวปลา
เคอรี่อ่ะ
คือเราไม่กินไง
รักษานะ
คือยังไงดีเราจะลองกินตรงหาหาเนื้อเนื้อดูอะ
แก้มปลาน่ะแก้มมัน
แก้มเหรอ โอเค ชิมมันด้วยกันแล้วกัน คือเราเป็นคนไม่ชอบกินหัวปลาไงเราก็เลย แต่ว่านะ
กินกินแต่มัน
พูดไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวให้ยุ้ยลองแล้วกันเพราะว่าเราไม่ชอบกินหัวปลาแต่ว่ารสชาติอันนี้เฉยๆอืม
เหมือนจะเหมือน
กลิ่นกะทิมันเยอะมากเลยนะกะทิมันเยอะอยู่
เออกลิ่นกะทิคือเยอะมากอ่ะเราก็เลยเฉยๆไง
อืม
มันรสไม่จัด
มันมันเนาะมันขาดทุกอย่างเลย
มันขาดทุกอย่างเลยใช่ไหม
ไม่มีพริกต้องมีพริกขาดพริก
ไม่ผ่านถูกไหมอันนี้ไม่ผ่าน
อันนี้ก็
ถ้าต้องปรุงอ่ะ
อืมมันต้อง
แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเออมีความกะทิเยอะมาก
แต่ว่าแต่ว่ามันเป็นแบบว่ากะทิถ้าคนชอบครีมมี่ก็ชอบ
เฮ้ยแต่แต่แต่รสแบบนี้คือฝรั่งน่าจะชอบแก
เออเหมือนไข่ฝรั่ง
ไข่ฝรั่งมันไม่ได้ไข่คนเอเชียถูกไหมจานนี้
ไข่กันหน้าได้ไหมคะ
ไข่กันหน้าเหรอคะมาค่ะยิ้มค่ะโอ้โหเลิศ
ดูไข่แบบว่ามีความแบบอ่ะ วิดีโอยัง
โอ้
ให้ดูไข่แบบด้วยความที่เออ
โอ้เลิศ คลุกเลยแก
คลุกเลย
อุ้ยแต่มัน อ๋อ
เส้นฟาง
อุ้ย
แล้ว
เส้นเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง เขาชิม
ก๋วยเตี๋ยวแห้งที่แห้งไม่สนิท
แห้งไม่สนิท
นึกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำ
แห้งมีน้ำ
คลิก ก๋วยเตี๋ยวน้ำคลุกคลิก
เป็นไงคะเส้น
อืมเส้นเหมือนร้านเส้นแบบหนึบหนึบแบบอืม
อืมหนูมาเป็นเส้นราเมงอะไรแบบนั้นนะ
เหมือนต้มยำนะ
อืม
รสชาติเหมือนต้มยำโอเคเลย
เกิดจะเกิดจะแอบ
เอ้ยดีดีอันเนี้ยดี
มันอร่อยตรงไข่ดิบ
มันอร่อย
ไข่ออนเซ็น
แต่ว่าเราคลุกไปหมดแล้วไง
เอากูไป
เออ
ไข่ดิบไง
ไข่ไข่ไข่แหละมันทำให้มี
อร่อย
เนอะ
รสชาติอืม
อืม อืมเส้นดีมากแก
มันเหน็บเหน็บ
โอเคกินที่ต่อเลยแล้วกัน
อันนี้น้ำอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนๆก็ไหนละ
สักช้อนหนึ่ง อันนี้นะคะ
ถ่ายทีเดียวค่ะ
ถ่ายทีเดียว
อันนี้ก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรผัดซีอิ๊วบ้านเราเนาะ
ผัดซีอิ๊วเลยอะ
ผัดซีอิ๊ว
แต่ฉันทำเองอีกนะ
เจ๊ทำเองเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก
จะเอาเวลาไหนมาทำเพราะแค่นี้ก็เกือบไม่ได้
จะทำได้ยังไง สั่งมาแน่ๆ
รักซ่า
จานนี้เป็นยังไง
ไม่อร่อย
รักรักซ่าที่น้ำแกงเหมือนจะจะอร่อยนะคะ แต่ว่ามันเหมือนแบบจืดไปเลย อย่าลืมพกน้ำปลาพริกน้ำปลามาเองด้วย
จืด
<laughs> สำหรับคนไทย
แต่จริงๆอะลักซ่ามันควรอร่อยนะร้านมาเลแต่ร้านนี้ไม่อร่อยงงไหม
แปลกไหม
แปลกมาก
หรือว่ามันเส้นหรือเปล่า มันจืด เออมันจืดไปเลยอ่ะ
จืด ยุยว่าไง ไม่ไม่โอเคใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกคุณ manager ว่าต้องลืมใส่อะไรหรือเปล่าคะ
ใช่ ลืมปรุง
ลืมปรุง
ฉันว่าลืมใส่อะไร
เตี๋ยวแกงอ่ะ
เออ
มันไม่เป็นแบบนั้นอ่ะ
อันนี้เส้นมันเหนียว
ขนมจีนไปอีก
อันเนี้ยเหมือนขนมจีนไปเลยอ่ะเหมือนขนมจีนมาเทได้นะร้านใหญ่
ไม่แต่มัน
อย่าเพิ่งค่ะ
พี่นุชเติมอะไรคะ
เติมพริกน้ำส้มค่ะ
ขนมอ่ะ
เติมแล้วชีวิตดีขึ้นไหมคะ
ค่ะชีวิตชีวิตดีมากค่ะร่ำซำค่ะ อืม
แกงอร่อย
โอเค
แล้วน่าอร่อยเหรอคะ
ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นเพราะมีพริกน้ำส้มค่ะ
ขนมปังปิ้งมาแล้วเนี่ยเราอยากกินสิ่งนี้มาก มันอร่อยเลยแหละ แล้วอีกอย่างนึงก็คือโรตีโรตีอร่อยอืมชอบมาก ร้านนี้รู้สึกว่าขนมเนี่ยจะอร่อยกว่าของคาวนิดนึงนะ อันนี้พุดดิ้งเรารู้สึกว่ามันแบบรสชาติปลอมมาก ปลอมไม่ไหวจ้า
เดี๋ยวเราจะมาฟังนะว่าทุกคนให้กี่คะแนนเอาเต็มห้าโอเค เต็มห้าพอ
กินแล้วนะ กินเลย
อ่ะ
เต็มอะไรนะ
เอาไง
เต็มห้าได้เท่าไหร่คะ
อืม ให้
อย่าคิดนานคิดนานค่ะ
ให้สามแล้วกัน
ให้สามค่ะคนต่อไปค่ะส่งส่งส่งไม้ต่อค่ะ
ใช่สามค่ะ
สามค่ะ
ค่ะ
เกินครึ่งไหม
สองก็พอค่ะ
สองก็พอสาม
สองสอง
อืม
สามก็เกินครึ่งนะ
สามเหมือนกัน
สาม
คือยัง
สามให้สองจุดห้าได้ไหม
ยัง เออ
ให้สองจุดห้า
อ่าไม่ก็คือ
ครึ่งหนึ่ง
สอง
สองค่ะไม่ใช่สู้ๆนะคะสอง
โอเค
เพราะมันยังมีอะไรมีดีอยู่พวกพวกโรตี
ยังมีดีอยู่
โรตีอร่อยอยู่
โอเคแต่เมื่อกี้บอกว่าที่เวเนตันอร่อยกว่า
ขนมอะขนมดูดี ใช่ที่มันรสชาติแน่นกว่า
รสชาติแน่นกว่า
ไม่แต่คือมันไม่ได้แต่
มีเผ็ด
การบริการไม่ได้แล้วคุณภาพมันยังไม่คงที่อ่ะกับข้าวอ่ะ
อืม
อืม
รอก่อนรอรอให้รอให้เขาเสถียรก่อน
นะ รอรอ เออรอเข้าเข้าที่เข้าทางหน่อยเปิด
รอให้เขาเปลี่ยนเจ้าของใหม่ก่อน
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ เฮ้ยมันไม่ใช่เจ้าของคนเดียวเจ้าของคนเดียวทั้งทั้งประเทศไหม
เป็นเชฟ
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 รอให้เขาเปลี่ยน
เป็นเชฟ เฮ้ยป้าเชฟคือเพื่อนค่ะเฮ้ยเราว่าโอเคนะเหมือนเหมือนแค่ต้องแบบมัน
ใช่บางอย่างแค่แค่อันเนี้ยแล้วมันก็เสียอารมณ์แค่นั้นแหละเออ
เออ มันเสียลมณ์นะคะโอเค
กับน้องที่บอกว่า น้องที่บอกว่าอะไรนะที่ขอพริกอ่ะบอกบอกว่า
ซัมเบาไม่รู้จัก
ซัมเบาอันไหนคะอันไหนคือซัมเบา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่บอกว่า จำไม่ได้แล้วแล้วฉันก็ปรี๊ดเลย
อ๋อ I will อะไรสักอย่างจะเอามาให้เดี๋ยวเอามาให้นะ
no มันไม่ใช่คำพูด soft อะ
อ๋อเหรอ
ฉันฉันต้องทำอย่างนี้ทำอันนี้อันนี้ก่อนแล้วฉันมาให้ทีหลัง
อ๋อ เอ
no มันไม่ใช่
อ
soft แบบนั้นด้วย อารมณ์ประมาณแบบว่า
ไม่ได้เลย
อารมณ์ประมาณว่ารอไปก่อนนะฉันทำอันนี้อยู่ตอนนี้ฉันทำอันนี้อยู่เธอรอไปก่อน
อ๋อ แรงมาก
ใช้คำแบบนี้ไงไม่โอเค
ไม่แต่น้องเหมือนแบบพูดไม่ใช่คนพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่าแล้วก็เลยแบบ
เข้าใจแต่ว่า
นี่แมว แต่ว่าน้องแมวเขาเขาค่ะ
เขาค่ะ
น้องน้องยังขาดความกระตือรือร้นอยู่นิดนึงด้วยมันไม่ใช่แค่ว่าภาษาเดียวพูดไม่ได้แต่
เออ เออเขาไปนั่งเออใช่เขาดูดิเขาไปนั่งคุยกับ
เออ
manager เขาละ
ส่วนเราก็ สองจุดห้า แล้วกันนะ คือจริงๆอาหารโอเคนะ แต่บริการบริการเฉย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 ๆคือถ้าเราปรุงเองอะเราว่า
เมื่อกี้ยังไม่หวานเรากินให้
ถ้าเราเอามาปรุงเหมือนเดิมถ้ามีเครื่องปรุงอะคือร้านนี้ก็โอเคนะ
อันไหนอร่อยแล้ววันเริ่มแล้ว
เออใช่ถ้ามีเครื่องเคียงมาให้ดี เพราะว่ามันมีกลิ่นกระทะแล้ว เออ
ต้องชิมดู
เหมือนกับที่เพื่อนเราบอกก็คือว่า
หนูไม่ชิม
รออีกนิดนึง เชฟยังเอองงๆอยู่สถานที่ใหม่นะ เออโอเค